นะครับ อย่างที่สองเขาเรียกว่าไฟใต้ดินนะได้กล่าวไว้แล้วนะครับ ก็คือไฟที่ไหม้ซึมลงไปข้างล่างเรือนยอดของไฟจะไม่สูงจะเห็นเฉพาะกลุ่มควัน นะครับ บริเวณหางไฟที่เราเห็นเป็นเปลวไฟทั้งหมดนี่คือเขาเรียกว่าเรือนยอดไฟ แล้วไฟที่กำลังไหม้เนี่ย เขาเรียกว่าหัวไฟ ส่วนบริเวณด้านข้างที่เราเห็นอยู่เขาเรียกว่าปีกไฟนะครับ บริเวณด้านล่างเรียกว่านิ้วไฟ ในการดับไฟแต่ละครั้งพอเราได้รับแจ้งส่วนใหญ่เราจะมายืนบริเวณนี้บริเวณหางไฟแทบทั้งสิ้น จริงๆแล้วไฟมันกำลังจะดับแล้วถูกไหมฮะแต่ไฟที่กำลังไหม้อยู่เนี่ยหัวไฟมันกำลังลุกลามไปเรื่อยๆบางครั้งเราไปยืนอยู่ตีนเขาแต่ไฟไหม้ไปบนภูเขาไปหมดแล้ว นะครับ ยกแค่ระดับสะเอว เนื่องจากบางพื้นที่หรือป่าบ้านเรา มันจะมีเศษเถาวัลย์เศษวัชพืชค่อนข้างระเกะระกะ แล้วยกสูงเวลาเราตีลงไป ค่อนข้างที่จะลำบากคือเป็นการเพิ่มกระแสลมกระพือลมให้มันแรงขึ้น ยกสูงแค่ระดับสะเอวท่าที่สองตบครับ ตบลงไปเพื่อปิดอากาศ ตบไปบริเวณไหนตบไปเฉพาะบริเวณขอบไฟที่กำลังไหม้ ไม่ต้องตบเข้าไปตรงกลางไฟครับ ยังไงท่านก็ทำไม่ได้ ตบไปบริเวณขอบไฟ แล้วสังเกตว่า ไฟที่ไหม้นั้น ดับมอดแล้วหรือยัง ได้ดับมอดลงไปแล้วหรือยัง หลังจากที่ได้ดับมอดลงไปแล้วสังเกตแล้วถึงจะใช้ท่าที่สามดันครับ ดันลงไปให้สุดแขนครับให้มันแยกออกจากกัน นะครับดันลงไปสุดแขนแล้วมันแยกออกจากกันถ้าดันครับ ยกตบดัน ยกตบดันทำไปอย่างต่อเนื่อง แล้วทำไมผมถึงให้หน้าเหล็กฉากถึงคว่ำลงไป มันจะได้ช่วยแยกเชื้อเพลิงไปในตัวในส่วนที่ไหม้กับยังไม่ไหม้ นะครับอุปกรณ์อย่างที่สองครับ เรียกว่าอะไรรู้ไหมครับ เขาเรียกว่าครอบเหล็ก คลาดนั้นถูกต้องครับเพราะสังเกตไหมครับด้านหนึ่งเปรียบเสมือนคลาด ด้านหนึ่งเปรียบเสมือนจอบเลยเอามาเรียกว่าครอบ ใช้สำหรับแยกเชื้อเพลิง นะครับเพราะพื้นที่บางพื้นที่มันอาจจะมีเศษหินมันอาจจะมีรากไม้ ซึ่งด้านที่เป็นจอบอาจจะไม่เหมาะอาจจะได้ด้านที่เป็นคลาดอาจจะเหมาะกว่า เราใช้น้ำลดความร้อนครับเพื่อ ฉีดไปบริเวณเปลวไฟลดความรุนแรงของเรือนยอดไฟแค่นั้นเอง มันไม่ต้องฉีดเข้าไปที่กลางไฟครับทุกอย่างให้จบบริเวณขอบไฟหรือปีกไฟแค่นั้นเอง เราใช้ลดความรุนแรงของไฟตรงนี้ครับแล้วใช้ไม้ตบปิดอากาศ ใช้น้ำลดความร้อนใช้ไม้ตบปิดอากาศแล้วก็ใช้ครอบเหล็กแยกเชื้อเพลิงไม่ให้องค์ประกอบของไฟเขาอยู่ร่วมกัน ดับไฟได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกครับเราต้องประเมินสถานการณ์ก่อนทุกครั้งเห็นไฟอย่าเดินเข้าไปเลยนะครับประเมินก่อนทิศทางไฟไปทางทิศไหนสามารถควบคุมได้หรือไม่ด้วย นะครับไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปอันตรายถึงชีวิตนะครับ วิธีการที่ถูกต้องนะครับ ในการคลี่สายจับบริเวณด้านที่เป็นมือหมุนที่เป็นด้ามจับอยู่ทั้งสองข้าง เหน็บไว้ข้างสะเอวครับ เดินไปเลยมันเป็นข้อเหยียบนะครับ จะต่อไปสัก10 กิโลก็ง่ายครับ อันนี้สายขนาด 30 เมตร ก็ถึงจะในท่าที่สามดันครับ
ดันมาให้สุดแขน
แล้วก็ไม่ต้องเดินตามเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะเดิน
เข้ามาในกองไฟนะฮะ
แล้วมาใช้ท่าที่หนึ่งใหม่ ยก ตก
ดัน
ยกตกดัน ยกตกดันทำไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ครับอย่างแรกหัวหน้าหมู่เป็นคนสั่งน้ำฉีดลดแป๊บเดียวครับไม้ตบเข้า แล้วครอบเหล็กช่วยกันแยกเชื้อเพลิงหลัง
ไม้ตบเข้าต่อเลยครับน้ำเข้าเสร็จไม้ตบเข้าเลยครับ เดินกระจายไปเลยครับ เดินยาวไปเลยครับ เอาน้ำต่อไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ
ยกตบยกตบดัน กระจายไปอีกครับ กระจายไปอีกครับ ครอบเหล็กแยกเชื้อเพลิงต่อครับ ครอบเหล็กช่วยแยกด้วย ส่วนไหนที่ยังไม่ติด ยืนดูเลยครับ ยกตบดัน ไม่ต้องยกสูง ตบไปเบาๆ แค่มันติดอากาศ อย่าไปกระพือให้มันแรงขึ้นนะครับ ผู้ช่วยหัวหน้าหมู่เดินรอบพื้นที่ที่ไฟไหม้ เดินครับ เดินดู เขี่ยดูครับ มันยังมีไฟปะทุอีกหรือไม่เนี่ยครับ เห็นชัดๆเลยครับ นี่ครับที่ผมเนี่ย เดินเลยครับ เดินรอบๆไปเลย อย่าเดินเข้ากลางกองไฟลูกพี่ เดินขอบไฟครับ เดินดูครับ เดินรอบๆนะครับ รอบบริเวณพื้นที่
ทุกครั้งที่เราดับไฟป่านะครับ
เราจะต้องเดินสำรวจ
เคลียร์
เคลียร์คือต้องลุย ไอ้เหี้ย
เคลียร์
เคลียร์ว่าไม่อีก
ไม่มีอีก
อ๋อ โอเค